กี่ปีแล้วจ๊ะ <laughs> หลายอยู่ อันนี้ไม่หวงค่ะไม่หวงก็อยากจะถือโอกาสเนาะบอกพี่ๆน้องๆที่อยากทราบนะคะก็บอกอายุก่อนกันแล้วกันนะไม่หวงละเพราะว่ามันจะปีใหม่แล้วเนาะ65 ปีแล้วนะจ๊ะ เขาไม่ใช่ปี 2565 แล้วถ้าปี 2565 นี่ป้าหมอก็ใน N N N 54 ปีแล้วนะจ๊ะโอเคแล้วก็ถามว่าไปทำอะไรมาเหรอจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราก็ง่ายๆเลยค่ะต้องดูแลตัวเองค่ะแล้วก็ป้าหมอดูแลตัวเองจริงๆจังๆนั้นก็ถามว่าประมาณน่ะกี่ปีอะปีเดียวเองก็คือปีที่เกิดวิกฤตหนักๆโควิดรอบ3นี่แหละค่ะเนาะเนื่องจากว่าเราจะต้องดูแลต้องปรับเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมากมายก่ายกองแล้วก็สุขภาพของเราก็ไม่ดีประกอบกับว่าเราต้องระมัดระวังเรื่องของโควิดด้วยอะไรด้วยนะป้าหมอก็เลยจะมาดูแลนะคะในการใช้ชีวิตนะในส่วนของร่างกายแล้วก็ในหัวใจเนี่ยนะคะเป็นพิเศษเลยค่ะนะอันนี้ตอบพี่น้องแล้วก็เรื่องประเด็นสำคัญที่จะดูแลเลย
ใช่ค่ะ
อันดับแรกเลยน้ำหนักมากถึง73 กิโล ปรากฏว่าหลังจากที่เราดูแลควบคุมนะคะอารมณ์อาหารอากาศออกกำลังกายเนี่ย3 อเนี่ยนะคะก็ได้ผลเนาะได้ผลมาระดับหนึ่งนะคะก็คือน้ำหนักจะลดลงมาเรื่อยๆทีละครึ่งกิโลครึ่งกิโล1 กิโลนะคะและณขณะนี้นะเหลือจาก73 กิโลเหลือ68 กิโลแล้วค่ะและก็คิดว่านะคะปี 2565 นั้นจะลดอีกสักประมาณ5 กิโลจะทำให้ได้นะแต่มันต้องใช้ความพยายามและอดทนมากเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็มีตัวช่วยนะคะนั่นก็คือตัวที่ใช้ในลักษณะของการ เสริมเราดูแลเพิ่มนะเนื่องจากว่าเราอายุเยอะแล้วในส่วนของการที่ร่างกายที่จะผลิต นะคะเพื่อที่จะซ่อมแซมนั้นนะ มันน้อยลง นะก็ต้องใช้ตัวช่วยนั่นเองค่ะอันเนี้ยนะอยากจะให้พี่น้องหันกลับมาดูแลตัวเองก่อนค่ะนะคะโดยเฉพาะในส่วนของร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเหรอในส่วนของผิวเหรอยิ่งอายุเยอะยิ่งเหี่ยวนะในส่วนของสายตาเหรอใช้สายตาเยอะ